บทที่ 1002 ราชาอสูรแรดนภาทมิฬผู้ยิ่งใหญ่ เสี่ยวซานมองดูจากนั้นมองไปที่ผู้อาวุโสคนอื่นๆด้วยความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้ายิ้มเล็กน้อยและพูดว่ารอดูเถอะวันนี้ข้าจะไม่แพ้ขณะที่เขาพูดเขาก็เดินออกจากห้องรับรอง ผู้เล่นรอบที่17ปรากฏขึ้น สนามแข่งขันเพิ่งบูรณะ เนื่องจากไม่มีใครรู้ว่าใครคือคู่ต่อสู้ของการจับฉลาก ทั้งฝ่ายตรงข้ามและผู้ชมก็ไม่ชัดเจนก่อนที่ผู้เล่นจะปรากฏตัว แต่เมื่อเสี่ยวซานเดินออกจากห้องรับรองลักษณะเฉพาะกลุ่มต้นทองฟ้าของเขาก็ปรากฏขึ้นในสายตาของผู้ชมทุกคนทันใดนั้นเสียงอุทานก็ปรากฏขึ้น นี่ใครกันด้วยความโชคดีอะไรกันเขาชนะคนที่อ่อนแอที่สุดได้จริงๆใช่โชคดีมากเมื่อเผ่าต้นทองฟ้าปรากฏขึ้นซึ่งเทียบเท่ากับการรับประกันได้ในระดับหนึ่ง 55ข้าจะได้เงินทีหลังข้าเดาว่าผู้อาวุโสของตระกูลต้นทองฟ้าซื้อเดิมพันให้ตัวเองเพื่อที่อัตราเดิมพันจะไม่น่าเกลียดมาก ข้าซื้อ200เหรียญธาตุแม้ว่าอัตราต่อรองจะต่ำเกินไปและสามารถรับเหรียญได้เพียง2เหรียญเท่านั้นแต่ท้ายที่สุดมีแค่วันเดียวเท่านั้นไม่เป็นไรหลังจากนั้นเอาเงินที่ได้กลับไปซื้อคนอื่นในภายหลัง ใช่ถ้าเสี่ยวซานตกรอบในนัดแรกการเดิมพันว่าเขาจะได้แชมป์จะสิ้นสุดลงทันทีนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคนถึงซื้อว่าเขาจะแพ้กันมากมายอัตราต่อรองจะน้อยแต่เผ่าต้นทองฟ้าจะชนะไหมไม่ใช่เรื่องตลกเหรอ พวกเขาสามารถซื้อได้เพียง3อันดับแรกและแชมป์เท่านั้นไม่เช่นนั้นผู้คนจะเดิมพันจำนวนมากอย่างแน่นอน เสี่ยวซานลอยขึ้นไปบินขึ้นไปบนท้องฟ้าและค่อยๆร่อนลงบนสนามประลอง ความรู้สึกของการเข้าแข่งขันจริงๆยังแตกต่างกันความสนใจของผู้คนนับพันและความสนใจของผู้ชมหลายแสนคนทำให้ผู้คนรู้สึกถึงเลือดที่เดือดพล่าน ยิ่งไปกว่านั้นผู้ชมยังเป็นขุนนางของเหล่าอสูรและภูตซึ่งเกือบทั้งหมดนั้นแข็งแกร่งด้วยขุมพลังมากมายที่นี่ความผันผวนของพลังปราณและเลือดเพียงอย่างเดียวนั้นแข็งแกร่งมากแล้ว คู่ต่อสู้ของเสี่ยวซานก็ปรากฏตัวขึ้นในเวลานี้เช่นกันผู้ที่จับฉลากได้หมายเลข34ในเวลานี้ผู้เล่นสามารถพูดได้ว่าภูมิใจในสายลมฤดูใบไม้ผลิด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเขาขึ้นเวทีอย่างมีความสุข นี่คือผู้เข้าแข่งขันที่มีรัศมีสีดำทั้งตัวลมหายใจของทั้งตัวมืดลงเล็กน้อยเมื่อมันมาถึงบนเวทีบรรยากาศดูน่าหดหู่เล็กน้อยแต่รอยยิ้มบนใบหน้าของมันค่อนข้างทำลายความรู้สึกมืดมนของมัน เสี่ยวซานจำได้เล็กน้อยและระบุเผ่าพันธุ์นี้นั่นคือแรดนภาทมิฬ นี่เป็นเผ่าพันธุ์ที่พิเศษมากจำนวนของเผ่าพันธุ์นั้นน้อยมาก มันสามารถเทียบได้กับพยัคฆ์ผสมและมันอาจกล่าวได้ว่าใกล้จะสูญพันธุ์ สาเหตุของความอันตรายก็ง่ายเช่นกันแรดชนิดนี้มีคุณลักษณะด้านมืดที่บริสุทธิ์และทรงพลังและนอแรดของมันมีพลังงานมืดขนาดใหญ่ซึ่งเป็นวัสดุที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่มีคุณลักษณะด้านมืดทั้งหมด พลังการต่อสู้ของเผ่าของพวกมันไม่ได้แข็งแกร่งเป็นพิเศษธาตุมืดที่ทรงพลังถูกใช้ในการป้องกันตัวเองมากกว่าที่จะแสดงความสามารถในการโจมตีที่ทรงพลังและไม่เคยมีจักรพรรดิ สิ่งนี้ทำให้การดำรงอยู่ของนอแรดเป็นที่ต้องการและถูกไล่ล่ามากเสียจนจำนวนแรดนภาทมิฬตอนนี้เหลือไม่ถึง500ตัว สำหรับเผ่าพันธุ์นี้ศาลบรรพบุรุษสั่งไม่ให้โจมตีพวกมันเป็นการส่วนตัวศาลบรรพบุรุษยังส่งผู้คุ้มกันของศาลบรรพบุรุษไปปกป้องพวกมัน ซึ่งแทบจะไม่ปล่อยให้พวกมันถูกโจมตีเป็นเพราะนอแรดของตระกูลนี้มีค่าเกินไป และหากพวกมันสูญพันธุ์ก็จะไม่มีอีกต่อไปนอแรดที่ได้จากความตายตามธรรมชาติสามารถขายได้ในด้านสว่าง ศาลบรรพบุรุษให้คำมั่นว่าจะปกป้องสายเลือดนี้นอแรดที่เหลือจากเผ่าพันธุ์อสูรแรดนภาทมิฬหลังจากการตายตามธรรมชาติจะถูกควบคุมและขายโดยศาลบรรพบุรุษเพื่อแลกกับการพัฒนาสายพันธุ์นี้ พิจารณาจากอันดับที่เสี่ยวซานได้รับโดยหัวหน้าเผ่าต้นทองฟ้าอสูรแรดนภาทมิฬนี้อยู่ในอันดับที่ 60 ในบรรดาผู้เข้าแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งไม่สูงกว่าราชาอสูรหมาป่าสีทองและราชาอสูรเสือดาวทองมากนัก การป้องกันและความแข็งแกร่งนี้คือสิ่งที่แรดดำเก่งมากและนอแรดยังมีคุณสมบัติกัดกร่อนนี่เป็นขุมกำลังระดับราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่เพียงคนเดียวในเผ่าพันธุ์ทั้งหมด เห็นได้ชัดว่าราชาอสูรแรดไม่คาดหวังว่าโชคของเขาจะดีขนาดนี้และรอบแรกเขาจับฉลากเจอเผ่าต้นทองฟ้า มันไม่เคยคิดว่าจะสามารถครอบครองบัลลังก์ของจักรพรรดิได้ในครั้งนี้และเป็นเพียงการมีส่วนร่วมในการหาประสบการณ์เท่านั้นและคู่ต่อสู้คือตระกูลต้นทองฟ้านี่ไม่ได้พาเขาเข้ารอบต่อไปหรอกเหรอ เสี่ยวซานแสดงความกล้าหาญของเขาในการประมูลและรับของดีมากมายแต่ในสายตาของราชาอสูรแรดมันไร้ประโยชน์เจ้ามีเมล็ดบัวอวตารข้าแค่ต้องเอาชนะเจ้าสองครั้งสำหรับอาวุธศักดิ์สิทธิ์หรือบางสิ่งบางอย่างมีประโยชน์เฉพาะในมือของผู้แข็งแกร่งเท่านั้น ผู้ชมไม่ได้สนใจเกมนี้มากนักผู้ชมจำนวนมากถึงกับเลือกใช้เวลานี้เพื่อพักผ่อนดีที่จะเก็บพลังงานไว้ดูเกมที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นในภายหลัง ในสายตาของผู้ชมเกมนี้ไม่ใช่เกมไก่มือใหม่จิกกัดกันใช่หรือไม่และยังเป็นเกมที่ผลลัพธ์ถูกตัดสินแล้วด้วย ผู้ที่เป็นผู้ตัดสินยังคงเป็นจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีและเขาสามารถเป็นผู้ตัดสินได้ต่อไปจนกว่าจะมีชั่วชาติของเขาเข้าร่วมการประลอง เมื่อทั้งสองฝ่ายเข้าไปในสนามประลองอากาศด้านหนึ่งก็มืดลงโดยตรงและคุณลักษณะด้านมืดของราชาอสูรแรดก็ระเบิดออกมาและมันก็ไม่ได้ส่งเสียงคร่ำครวญแต่อย่างใด มันพร้อมที่จะเล่นเกมบทขยี้คู่ต่อสู้เพื่อแสดงพลังของมัน มันกำลังคิดว่าจะโชคดีมากในรอบต่อไปหรือไม่การเจอฝ่ายตรงข้ามอีกคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสในรอบแรกนั่นจะเป็นสภาพที่เหมาะที่สุด แน่นอนว่าเสี่ยวซานไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้ของเขากำลังคิดอะไรอยู่และเขาก็ไม่ได้ปลดปล่อยออร่าอันทรงพลังออกจากร่างกายของเขาเขาโบกมือให้ผู้ชมจากนั้นระหว่างมือของเขาก็มีสิ่งพิเศษในฝ่ามือของเขา เมื่อมองดูสิ่งของที่อยู่ในฝ่ามือเสี่ยวซานค่อนข้างลังเลเล็กน้อยแต่เพื่อรักษาลักษณะนิสัยของตระกูลต้นทองฟ้าและเข้าร่วมการแข่งขันต่อไปตามแผนที่วางไว้เขาทำได้เพียงมีส่วนร่วมกับมันอย่างไม่เต็มใจ รัศมีแห่งชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ได้รับการปลดปล่อยจากเสี่ยวซานประกายแสงสีฟ้าทองและข้างหลังเขาเงาของต้นไม้ยักษ์ก็ค่อยๆโผล่ออกมา ต้นไม้ยักษ์ที่ส่องประกายสีฟ้าทองนี้สูงกว่า30เมตรลำต้นของต้นไม้ที่แข็งแรงแตกออกด้วยแสงสีทองและกิ่งก้านสีทองก็ขยายออกทีละอัน และลมหายใจที่เต็มเปี่ยมของพลังชีวิตก็เติมเต็มครึ่งหนึ่งของเขาในทันทีแม้แต่จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีที่รับผิดชอบการแยกทั้งสองฝ่ายก็อดไม่ได้ที่จะพยักหน้าเล็กน้อยเมื่อพูดถึงลมหายใจแห่งชีวิตยังคงต้องพูดถึงตระกูลต้นทองฟ้า กิ่งก้านสีทองถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้สีฟ้ากิ่งก้านสีทองและใบสีฟ้าซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตระกูลต้นไม้ทองฟ้ารัศมีทองฟ้าพุ่งขึ้นรอบร่างของเสี่ยวซาน ในแง่ของรูปลักษณ์ราชาอสูรแรดนภาทมิฬไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เขาแข็งแกร่งแค่ไหนแต่งดงามอย่างแน่นอนนอกจากนี้ชั้นแสงป้องกันไม่ได้แยกลมหายใจแห่งชีวิตนี้ออกไปและผู้ชมในปัจจุบันสามารถสัมผัสได้ถึงความสดชื่นและความอบอุ่นและร่างกายทั้งหมดก็รู้สึกสบายอย่างสุดจะพรรณนา ในศาลบรรพบุรุษพลังอันมั่งคั่งเริ่มรวมตัวกันที่นี่จากทุกทิศทุกทางภูเขารอบๆราชสำนักถูกปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์ ในเวลานี้พลังงานชีวิตที่มีอยู่ในพืชพันธุ์เหล่านี้และพลังงานชีวิตได้ควบแน่นด้วยความมั่งคั่งมหาศาลของราชสำนักศาลบรรพบุรุษได้พุ่งเข้าหาเสี่ยวซานราวกับแม่น้ำหลายร้อยสายมันทำให้ออร่าชีวิตของเขาเข้มข้นขึ้นและรูปลักษณ์ของเขาดูศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเล็กน้อย เจ้าพร้อมหรือยังจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีถามในทิศทางของเสี่ยวซาน เสี่ยวซานกล่าวว่าฝ่าบาทโปรดรอสักครู่ข้าจะพร้อมในไม่ช้า รอสักครู่นี้เป็นคำขอแรกสำหรับการเตรียมการล่าช้าตั้งแต่เริ่มเกมอย่างไรก็ตามด้วยลมหายใจแห่งชีวิตที่ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีก็อดทนกับเขาเช่นกันแม้แต่ผู้ชมก็ไม่ได้ตั้งใจจะเร่งรีบ